สวัสดีค่ะ ก็เมื่อเช้านะคะ ตื่นมาแล้วก็มีอาการแบบปวดข้อนิ้ว ก็เลยเออเดี๋ยวตอนเย็นมาทำคลิปสอนวิธีป้องกันนิ้วล็อก หรือว่าบริหารข้อนิ้วมือของเรากันดีกว่านะคะ อ่า ท่าแรกนะคะ
ท่าที่หนึ่ง
ก็คือการแบมือ กางให้เยอะๆเลยนะคะ ให้รู้สึกว่าเราเนี่ยได้เหยียดนิ้วออกให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็กำ อ่ะ แล้วก็แบ แล้วก็กำ แล้วก็แบ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง อ่ะ
ท่าที่สอง
จีบมือเข้าหากันแบบนี้นะคะ โดยให้ข้อมือนะคะ เป็นเส้นตรงทุกนิ้ว พยายามให้ ให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ข้อของนิ้วมือนะคะ ตรงทุกนิ้วนะคะ แล้วก็ประกบกันแบบนี้ เป็นจีบแบบนี้นะ อ่ะ แล้วก็ค้างไว้ สักนับในใจสัก หนึ่งถึงห้า แล้วเราก็ปล่อย อ่า จะยากนะคะ อันนี้ยังยากเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอะปวดที่ข้อ ข้อนิ้วนาง แล้วก็จีบเข้าหากัน เป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็แบ กางให้สุด สุดเหมือนท่าแรกนะคะ อ่ะ ทำสองข้างเลย
ท่าที่สาม
อ่า ท่าต่อไปนะคะ จีบนิ้ว ไปทีละนิ้ว อ่า ก็คือเอานิ้วโป้งนะคะ ประกบกับนิ้วต่างๆ ให้ครบทุกนิ้ว อ่า ประกบนิ้วชี้ ประกบนิ้วกลาง อ่า สองข้างเลยนะ ประกบนิ้วนาง แล้วก็ประกบนิ้วก้อย สลับไปเรื่อยๆนะคะ ทำ ห้าถึงสิบ รอบเหมือนกัน นะ
ท่าที่สี่
ก็คือการเหยียดนิ้วก็คือเอามือ เอามือหนึ่งข้างมาทำแบบนี้ แล้วก็มืออีกมือนึงนะคะ ดัน อ่า จับดันเลย เห็นไหม เห็นด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ เอ๊ะ ค้างไว้ในใจนะคะ สิบ ห้าถึงสิบ เหมือนกัน แล้วก็ปล่อย เอานิ้วโป้งมาด้วย อ่า ปล่อยนี้ก็คือเราสลับข้างได้เลย สลับข้างไปเลยนะคะ ทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ อ๋อ แล้วใครนะคะ ที่ชอบหักนิ้วให้มันดังก๊อบแก๊บนี้ ไม่แนะนำเลยนะคะ ข้อนี่หลวมเร็ว แล้วก็นิ้วจะล็อกเร็วขึ้นด้วยนะคะ ก็คือควรหลีกเลี่ยงนะคะ สะบัดมือให้มันดังก๊อบแก๊บ หรือว่าหักข้อนิ้วนะคะ ไม่ ไม่แนะนำให้ทำเลย มันจะเร่งปฏิกิริยาความเสื่อมเนาะของร่างกายนะคะ
ท่าที่ห้า
อ่า ท่าต่อไปเราจะเริ่มใช้อุปกรณ์นะคะ หายางวงเนาะ เอามา เอามาไว้ที่ปลายนิ้วแบบนี้ แล้วก็กางออก อ้าย จะใช้ อาจจะใช้สองอัน ใช้อันเดียวมันอาจจะแบบง่ายเกินไปนะคะ กางออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผ่อน ก็กางออกใหม่ปึ๊บ อ๋อ ยากเหมือนกันนะ อ่า ห้าถึงสิบ ครั้ง อ่ะ สลับข้างนะคะ กาง แอบยากนะ ให้ชอบฝึกคนไข้นะคะ แล้วก็ลองมาทำเองนี่ก็ อ๋อ ยากเหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อเหยียดเนาะ กล้ามเนื้อเหยียด กล้ามเนื้อเหยียดก็คือจะอยู่ด้านหลังนะ เราจะรู้สึกว่าเราเก่งมือด้านหลังมากเลย อ่า อันนี้แสดงว่าเราทำถูกต้องนะคะ ได้กำลังที่กล้ามเนื้อเหยียดมือ แบมือ
ท่าที่หก
อ่ะ ท่าต่อไปนะคะ เผื่อใครมีที่บ้านมีลูกบอลแบบนี้ หรือว่าลูกหลานของใครนะคะ มีลูกบอลแบบนี้นะคะ ที่มันจะเป็นนิ่มๆอย่างนี้นะ อ่ะ แล้วก็เอามาใช้ได้นะคะ ก็คือกำค้างไว้ในใจ นับในใจนะคะ ห้าถึงสิบ แล้วก็ผ่อนออก ถ้ารู้สึกว่ายากนะคะ ก็คือสามารถ อ่ะ เอามาทำที่โต๊ะได้เลย ทำที่โต๊ะแบบนี้นะคะ ใช้ ใช้โต๊ะนะคะ ช่วยเรา อ่ะ แล้วก็ออกแรงกดไปที่โต๊ะ อ่า จะรู้สึกว่าแบบง่ายขึ้นหน่อย อ่ะ แล้วก็ผ่อน ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ต้องดันกับโต๊ะก็คือกำ แล้วก็ผ่อนได้เองเลย อ่ะ ทำห้าถึงสิบครั้งเหมือนกันนะ สลับข้างนะคะ อ่ะ
ท่าที่เจ็ด
แล้วก็ของเล่นต่อไป <laughs> เผื่อใครไปเจอนะคะ งานวงงานวัดอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้นะคะ ก็กำกดค้าง แล้วก็ผ่อนออก อ่า แล้วก็ผ่อน อ่ากำ นี้จะแบบมีแรงต้านที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ มันก็จะยากหน่อยเนาะ อ่า อย่าลืมนิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้ง อ่า นิ้วโป้งก็จะง่ายหน่อย เพราะว่านิ้วโป้งแรงเราเยอะ ก็กด อ่า สลับข้างนะคะ อืม นิ้วก้อยแอบยากนะ อ่า แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ ปึ๊บ อ่า ท่าทั้งหมดนะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ที่มีปัญหาเริ่มมีอาการปวดนิ้วนะ นิ้วล็อคนะคะ ก็การแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ มันก็จะเป็นส่วนช่วยให้เราเสื่อมยากขึ้น แล้วก็มีปัญหานิ้วล็อค ยากขึ้นด้วยนะคะ เป็นได้ทั้งการป้องกันการรักษาเลย เป็นท่าออกกำลังกายนิ้วมือง่ายๆ แต่ว่าได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้หลายๆคนเลยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะ อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ เกี่ยวกับการบริหารอะไร หรือว่ายืดเหยียดอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ก็ถ้ามีเวลานะคะ ก็จะมาทำคลิปต่อๆไปให้ทุกๆคนได้ดูกันอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ